สวัสดีครับ วันนี้จะมาเตือนภัยการสั่งแบตเตอรี่ออนไลน์นะครับ แบตเตอรี่อันนี้ผมสั่งมาเป็นขนาด 12 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ เป็นแบบเจล ปัญหาที่ผมเจอก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ วิธีสังเกตเราสังเกตที่ รูขันสกรูครับ ข้างในมันจะมีคราบดำๆอยู่ และด้านบนเนี่ยมันเหมือนเป็นรอยที่ถูกขัด เพื่อปรับแต่งมานะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ผ่านการซ่อมมาแล้ว เป็นของที่ใช้แล้วครับ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องเช็คแบตเตอรี่ด้วยจะดีมากเลยนะครับ วิธีเช็คก็ผมก็แบตเตอรี่ test นะครับ แบบเจล นะครับก็กดเช็คครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 300 CCA แบตเตอรี่ตัวนี้มีค่า CCA อยู่แค่ 50 CCA ครับ ปกติมันจะต้องอยู่ที่ 230 ถึง 250 ในกรณีที่เราชาร์จเกือบเต็มแล้วนะครับ โวลต์ 13 โวลต์เนี่ย ก็คือใกล้เต็มแล้วครับ ส่วนค่าความต้านทานเนี่ย 56.8 ค่าความต้านทานภายในเนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดีครับนี้ผมจัดการคืนสินค้าเรียบร้อยแล้วครับ ฝากเพื่อนๆเช็คดูด้วยนะครับ